ทอนตังด้วยหรออ,อ,อ๋อน้องมีตังจ่ายด้วยโอเคขอบคุณครับอาจารยมา,ายด้ค่ะควันนี้แหละที่หนึ่งค่ะ อ๋อให้กินฟรีแม่ขาใจดีด้วยอะ่ะอ่ะน้องคิตตี้น้องคิตตี้ใช่พี่คิตตี้อ๋อพี่คิตตี้เหรอแม่ขอโฟร์จ้าเราอยากกินไอศครีมรสชตาติสตรอเบอรี่ไม่สสะะไมีค่ะลาสสตรอเบอรี่ยอนนะคะไม่มีหรอกค่ะสีม่วงไหม,มะคะอ๋อค่ะสีน้ำสีสีฟ้าไหมคะค่ะ คุณยายแกนนี่นอนหลับแล้วมั้งนะ่ะนั่นน่ะ <laughs> ไม่ใช่เหมือนหมายถึงว่าคนเนี้ยคนเนี้ยคนเนี้ยชื่อน้องอะไรน้องชมพู่ฮะอารักกุ๊กกี<ะ>้อารักกุ๊กกี้โอเคออซ,ซูซี่ นี่นะเราไปจ่แมนเจ้าดักคือเจ้าดักไม่เอาเอาสไปเดอร์แมนก็สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนตรงไหนอะอโอเคจังปิ้งบลกเตลจัมป์จาา่ายเลยฟีเหรอโอ้โหแม่ค้าร้านนี้ใจดีจังเลยกินแล้วแจกตังค์ด้วยอ้าฟีอะค่ะคืนค่ะ thank you so much ติมแตงโมก,ก็ได้ค่ะ,คะทนะอโอเคนนโอเคค่ะวันนี้แม่ขารวยแล้วสิกลับบ้านได้แล้วปะบายบาย้าป้าห้อนแม่อ้าแม่าก็บ่านไปแล้วเนาะโอ้โอโอ นอนแล้วพวกนี้ค่อยตื่นมาใหม่ซีว a า n กนจ o มาโลบายบาย